สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปมากับลูกไม้นะคะ มีจุดเยอะมาก อันนี้เป็นลูกไม้ที่หนูผสมเองนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้ววันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สนใจบอนสีสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจพันธุ์ไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ โทรติดต่อได้หรือว่ามีพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่หนูยังไม่ได้ถ่ายลงก็สามารถสอบถามได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ทิพวารีนะคะ ให้ไปต้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ทรงใบสวยมากนะคะ ทิพวารีคือดารานพรัตน์ที่เขาไม่ป้ายนะคะ ชั้นใบทรงใบเหมือนกันเป๊ะนะคะ อันนี้จะเป็นใบไผ่ใบหอกด่างนะคะ ใครสนใจนะคะ อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ใบอันนี้แข็งด้วยนะคะ ใบไผ่ด่างนะคะ เป็นลูกไม้นะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ แผงด่างด้วยนะคะ พื้นจะออกเขียวนะคะ แล้วก็ด่างออกมาแบบนี้นะคะ ใครรับนะคะมณีล้อมเพชรแผงหนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยักษ์เบญจกายนะคะ ยักษ์เบญจกายให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ทศพรสอนรักนะคะ ก็เริ่มจะมีลายขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะลายสวยมาก ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ทศพรสอนรักค่ะ อันนี้ไก่สวนแตงนะคะ ไก่สวนแตงไซส์นี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ สีสวยมาก ไก่สวนแตงค่ะ ดูรากนะคะ รากเดินดีมากนะคะ รากนี่ทะลุกระถางเลย นี่จะเป็นอสุนีบาทนะคะ เป็นไม้กระดูกค่ะ กระดูกดำนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอสุนีบาท ไก่ฟ้าพญาลอนะคะ กัดหน้าแล้วนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยค่ะ ไก่ฟ้าพญาลอ กัดเร็วนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นนารีบูรพานะคะ ตอนนี้ก็ยังมีต้นลูกแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับนารีบูรพานี่เขาเป็นไม้ป้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะ ที่กัดๆเนี่ยคือขีดตอนเด็กเขาจะเขียวนะคะ นี่สำหรับนารีบูรพาใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ใบแข็งก้านแข็งอันนี้เป็นไม้เก่านะคะ อันนี้จะเป็นพายจันนะคะ พายจันตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะนี่นี่จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ก็เปิดด่างมาแล้วค่ะ อันนี้คือหน้าปกตินะคะ หรือหน้าต้นฉบับนั่นเอง ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้มณีล้อมเพชรค่ะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นแพ็คคู่นะคะ เหมือนได้ฟอร์มกอไปเลย ได้แพ็คคู่ไปค่ะ ใบดกดกอันนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้ชื่อว่าสิวาไรนะคะสิวาไร อันนี้จะเป็นใบไผ่นะคะ ขวัญสิรินะคะ ขวัญสิริต้นละแปดสิบนะคะ เป็นไผ่ฟอร์มไม่สูงค่ะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ขวัญสิริค่ะตับจังหวัดนะคะ เมืองสุราษฎร์นะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เส้นใบเริ่มชัดแล้วนะคะ อันนี้เมืองสุราษฎร์ค่ะ ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลไม้ทนม่วงนะคะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมงคล ม่วงทั้งใบเลยนะคะ นี้เทพบุตรนะคะ ใบกลมค่ะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเทพบุตร นี่จะเป็นสำเภาเงินนะคะสำเภาเงินให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ จะเห็นได้ว่าลายกระดูกชัดมากนะคะ ลายเส้นใบเนี่ยค่ะ แล้วก็พื้นใบออกเปิดๆนะคะสำเภาเงินตาละแม่จันทานะคะนี่คู่กับตาละแม่กุสุมาค่ะตาละแม่จันทาสีเขาจะออกชมพูบานเย็นกว่านะคะ ให้ไปต้นละสี่สิบบาทนะคะตาละแม่จันทา ขอบใบก็จะออกเขียวๆนะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าทรงใบแบบนี้จะเป็นทรงใบของไก่นะคะนี่แล้วก็กัดสีมาค่ะสวยมากนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ค่ะ ต่อไปจะเป็นไม้ป้ายนะคะอสงไขยนะคะนี่ค่ะ ป้ายสวยๆแล้วก็กัดสีมาด้วยนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับอสงไขยนะคะ กัดสีด้วยป้ายด้วยในหนึ่งใบเลยนะคะ อันนี้เป็นมณีเมธานะคะสำหรับที่ใครชื่นชอบนะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะมณีเมธาให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กัดชมพูลายสวยมากนะคะ ไม้ชนิดนี้นี่ค่ะ ไม้จำนวนน้อยค่ะในตลาด อันนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะ กัดออกสีแสดๆส้มๆแบบนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเก้าแต้มนะคะเก้าแต้ม นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในตับแมวนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิดไม้ใหม่ค่ะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเก้าแต้มค่ะ สีสวยมากนะคะ อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะไซส์แบบโตมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะกัดสีเรียบร้อยเลยนี่ค่ะ นี่จะเป็นชนะมารนะคะ แดงทั้งใบแดงเงานะคะ ใบแข็งค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับชนะมารนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ไก่ทองนะคะ สวยมาก เวลากัดเต็มๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับไก่ทองแบบที่กัดแบบนี้นะคะ มีอยู่ประมาณสองต้นนะคะ ค่ะ อันนี้เอกชัยนะคะ เอกชัยตับนักร้องนะคะ กัดสีชมพูค่ะอันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ เอกชัยให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่าแล้วนะคะอันนี้ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีสวยมากแล้วในหนึ่งใบนะคะเขาจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายสีนะคะเปิดกันอยู่นะคะอันนี้คือลูกไม้ออกโทนชมพูนะคะหัวใบเปิด หนูขอเรียกว่าลูกไม้ไก่ชมพูแล้วกันนะคะใครสนใจหนูขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะคุ้มมากแล้วก็แบบใบมันจะพิ้วๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะมีเม็ดแดงด้วยค่ะลูกไม้ไก่ชมพูนะคะหลังสุรีฉานนะคะหรือสุริยฉานนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นเหลืองที่มีจุดคล้ายเสือดาวนะคะจุดจะกระจายทั่วเลยนะคะเป็นเม็ดแดงๆบนพื้นเหลืองค่ะอันนี้ก็สวยมากนะคะหลวงตาเมืองนะคะด่างสวยๆเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับหลวงตาเมืองกระถางนี้นะคะด่างเยอะมากนะคะนี่นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะกระดูกดำพื้นออกน้ำตาลอมแดงนะคะสีสวยมากให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำค่ะนี่ค่ะดูภาพรวมนะคะสวยมากนะคะแล้วใบค่อนข้างโตเลยนะคะลายสือไทยนะคะลายสือไทยเป็นลายแบบนี้ค่ะตั้งแต่เด็กเลยนะคะนี่ ลายสือไทยอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลายสือไทย ลายทั้งใบเลยนะคะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะช่วงนี้ก็จะมีไก่มาแบ่งหลากหลายหน้าตาเลยนะคะเผื่อท่านใดสะสมตับไก่นะคะอันนี้เป็นไก่สวรรค์นะคะให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกัดหน้ามาแล้วไม้ตัวนี้แนะนำเลี้ยงนอกตู้นะคะสวยมากแล้วก้านจะแข็งใบจะแข็งเลยนะคะนี่นพเก้านะคะนพเก้าไม้ป้ายนะคะ นี่ค่ะให้ไปต้นละห้าสิบเท่านั้นนะคะเป็นไม้แลนะคะ rare item ในอดีตนั่นเองนี่ค่ะนพเก้าค่ะเขาเริ่มป้ายแบบมีหลากหลายสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้หนุมานเผาลงกานะคะเผาลงกาสีเขาจะออกเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลเพิงๆหน่อยนะคะฟอร์มไม่สูงค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสายนี้หนุมานเผาลงกาค่ะนี่จะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาใบแดงนะคะให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับฮองเฮานี่ค่ะนี่เป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองทุ่งรัตนานะคะ นี่ค่ะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่จะเป็นเหลืองใบออกป้อมๆใหญ่หน่อยนะคะ นี่เวลาโตใบใหญ่แต่ใบออกมนๆป้อมๆเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาจะไม่ใช่ใบกลมนะคะ อ่านี่เป็นม้าเฉียวหรือว่าขุนพลม้าเฉียวนะคะ นี่ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะจะอยู่ตับจีนๆหน่อยนะคะม้าเฉียวค่ะสาวนครหลวงนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยนะคะเป็นชมพูนะคะออกกระดูกดำตรงชมพูนี่จะมีเปิดๆด้วยนะคะใครสนใจนะคะหนูขอหนึ่งร้อยบาทสาวนครหลวงอันนี้จะเป็นซับพูนผลนะคะซับพูนผลไม้ด่างนะคะให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะซับพูนผลหมอจินดานะคะอันนี้เวลาโตก็จะกัดชมพูนะคะใบสวยให้ไปต้นละหกสิบนะคะหมอจินดา อันนี้ไม้เก่านะคะ ชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะ เทเวศนฤมิตป้ายมาสวยๆเลย ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ มีในตำราด้วยนะคะสำหรับเทเวศนฤมิตค่ะ นี่ค่ะ บัวสวรรค์นะคะ ป้ายสวยมากนะคะ นี่เป็นไม้มาเขาเรียกคอมแพคนะคะ ฟอร์มจะใบดกๆ แต่ต้นไม่สูงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับบัวสวรรค์ค่ะ นี่ค่ะ หรือท่านใดอยากได้เอา มีแบบไปทำกอก็สวยนะคะ มีจำนวนให้ค่ะ อันนี้จะเป็นปีกหงนะคะ ปีกหงต้นละหนึ่งร้อยบาท เริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ ปีกหง เวลาโตขึ้นตรงเขียวๆอะค่ะ กัดสีอีกนะคะ สวยมากอันนี้ เพชรมณีนะคะ อันนี้ก็เวลาโตกัดชมพูค่ะ ใบแข็งใบหนานะคะ อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเพชรมณีค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะ เริ่มมีกัดมานิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ อ่าใครชื่นชอบชายชนนะคะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะสำหรับชายชนป้ายสวยๆเลย ทองอุไรนะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะน่าเก็บค่ะ สีจะออกแสดๆหน่อยนะคะ ทองอุไรให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่ไก่ฟ้าพญาลอจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ให้ไปหกสิบบาทนะคะ เพิ่งเริ่มกัดกันมาค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์ก็เป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไก่นะคะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองเขาเป็นไม้ใบไทยนะคะ กัดสีออกมาแบบนี้นะคะ เริ่มกัดมาเรื่อยๆค่ะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับไก่แก้วมาลัยทอง เวลาโตใบก็จะกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็กัดสีออกส้มๆแดงๆนะคะ กัดหน้าใบแจ่มมาก เมืองใหม่นะคะ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ บอนใบกลมใบแข็งด้วยค่ะอันนี้ สมบัติสยามนะคะ สมบัติสยามป้ายด้วยแล้วกระดูกชัดนะคะ นี่ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ สมบัติสยามค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าล้านช้างนะคะ เจ้าล้านช้าง นี่ค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ เจ้าล้านช้างเนี่ย ให้ไปอยู่ที่ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เจ้าล้านช้างค่ะ อ่าอันนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐี พื้นใบเขาจอกสีอ่อนๆหน่อยนะคะ จะเป็นแบบเขียวอ่อนๆนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ไก่เศรษฐีกัดหน้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ กัดเร็วมากนะคะ ไก่เศรษฐี สวยมากนะคะอันนี้สีชมพูค่ะ พรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เขาเรียกชมพูบานเย็นไหมคะสีแจ่มมากนะคะนี่ พรสวรรค์ค่ะฉัตรธินกรนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจะเห็นได้ว่าเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะเป็นใบกลมแป้นๆนะคะนี่ค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะตอนเด็กๆเขาจะมืดเลยนะคะราหูอมจันทร์เนี่ยเวลาโตนะคะเริ่มมีเม็ดสว่างขาวๆขึ้นมานะคะ ไก่ทองประเสริฐนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะพญาพันวังยิ่งอยู่รวมกันยิ่งสวยนะคะตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะนี่ค่ะไซส์ที่ส่งคือกัดเร็วมากนะคะนี่เทพสถิตนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเทพสถิตเป็นไม้ที่สีแจ่มมากๆนะคะนี้ เป็นพันดาวนะคะต้นนี้พันดาวเม็ดจะเยอะๆนะคะเวลาโตขึ้นพื้นจะกัดสีชมพูอีกนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับพันดาว อันนี้สายพระเนตรนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะสายพระเนตรนี่จะกัดแดงนะคะเวลาโตขึ้น สังเกตใบล่างเขาจะเขียวแบบล้วนมาเลยนะคะใบแข็งค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะสายพระเนตรค่ะนี่ชมพูทวีปนะคะไม้ป้ายชมพูอยู่ในตับพุทธประวัติค่ะให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสำหรับชมพูทวีปนะคะนี้สุนทรภู่นะคะใบแข็งนะคะใบเขาหนานะคะจะสังเกตได้ว่าหนูพามาชมนี่คือใบสวยมากตลอดทั้งปีเลยนะคะสุนทรภู่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมอปริญญานะคะ อันนี้พอเพิ่งไปเติมดินมานะคะก็เลยยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในรางนะคะ นี่เลยนะคะนี่ค่ะกัญญาวัชระ นี่นะคะตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทกัญญาวัชระจริงๆเป็นไม้ใหม่เมื่อ สองสามปีก่อนนี้นะคะเป็นไม้ป้ายชมพูนี่ค่ะคุ้มทรัพย์นะคะมีไซส์สี่นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ นะคะมันจะอมส้มๆแดงๆนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์ค่ะนี่ค่ะนี่เทวาสุวรรณนะคะไม้ด่างนะคะป้ายสวยๆเลย เม็ดจะปีสองสีด้วยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเทวาสุวรรณเนี่ยค่ะพระนางสุจิตานะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะไม้ชนิดนี้จะออกอมส้มชมพูหน่อยนะคะเนี่ยค่ะสีตอนกัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เลยกัดจนไม่เหลือเขียวเลยนะคะวันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะพระนางสุจิตตาค่ะ เนี่ยค่ะนี้พระนางสุจิตตานะคะสีสวยมากนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะอันนี้คือไซส์ที่ส่งนะคะไซส์สี่นิ้วกัดสีเรียบร้อยด้วยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้พระนางสุจิตตาให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะพระนางสุจิตตาเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ กัดสีแล้วจะออกส้มๆชมพูนะคะ ส้มอมชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้อัมพรนะคะอัมพร นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับอัมพรเนี่ยค่ะข้างในแดงแล้วก็เม็ดอยู่โดยรอบนะคะอันนี้ไก่ห้วยขุนล่ามนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นตับไก่นะคะ ไก่ห้วยขุนรามค่ะนี่ค่ะใครชอบใบกลมๆใบน่ารักมากนะคะไซส์นี้คือจังหวัดนราธิวาสนะคะนราธิวาสใบกลมให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะ จังหวัดนราธิวาสค่ะนี่จังหวัดกระบี่นะคะกระบี่ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไซส์นี้สวยมากนะคะกระบี่เนี่ยเป็นใบกลมกระดูกก็ชมพูพื้นก็ชมพูนะคะเทพอักษรานะคะต้นนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะแลในตำนานเลยนะคะนี้เทพอัศราเขามีแข้งด้วยนะคะ นี่จะเป็นไม้ป้ายนะคะร่ำรวยชื่อดีมากนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับร่ำรวยค่ะอันนี้หัวใจประกาศิษย์นะคะไม้กระดูกนะคะนี่เริ่มโตแล้วใครสนใจนะคะไม้กระดูกต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะหัวใจประกาศิษย์อันนี้ไก่ชะม้อยนะคะไก่ชะม้อย นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะไก่ชะม้อยเป็นไม้ที่ออกใบ ผิวๆด้วยนะคะกัดสีแล้วค่ะอันนี้มหาชัยป้ายสวยๆเลยนะคะป้ายแดงให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมหาชัยค่ะเป็นไม้เก่าป้ายชัดเจนเลยอันนี้วังทองนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะใครรออยู่วังทองเป็นไม้กระดูกดำเส้นใบดำนะคะอันนี้จะเป็นงามวงวานนะคะงามวงวานให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะงามวงวานนี่จะเป็นออกแบบแดงเข้มไปจนถึงผสมน้ำตาลแบบนี้ค่ะเขาเรียกสีอ๋อเลือดหมูนะคะเลือดหมูนี่ค่ะแล้วก็เวลาโตใบใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ชื่องามวงวานค่ะตะวันชิงภพนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละตะวันชิงภพให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะตะวันชิงภพเป็นไม้โทนเข้มเลยนะคะ พระยาพันวังนะคะพระยาพันวังอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังเขาจะกัดแดงค่ะเวลาโตขึ้น นี่อันนี้เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าตอนเด็กพื้นจะออกขาวๆแบบนี้นะคะเริ่มกัดมาเรื่อยๆเลยเป็นไม้เก่านะคะพระยาพันวังต้นละห้าสิบค่ะหมอปริญญานะคะอันนี้ก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหมอปริญญาเวลาโตนะคะพื้นเขียวๆเนี่ยจะกัดสีอีกนะคะสวยมากแล้วใบหนาด้วยนะคะอันนี้เป็นหนุมานสืบมัคคานะคะเป็นแบบป้ายนะคะหนุมานตัวนี้จะป้ายค่ะให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานสืบมัคคาค่ะอันนี้จะเป็นไม้เก่าใบยาวนะคะชื่อรามสูรนะคะรามสูรอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะลายเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเวลาโตกัดแดงสวยเลยนะคะกัดลายๆด้วยอันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะก็จะด่างมาแต่เด็กแบบนี้แล้วก็เริ่มมีเม็ดชมพูขึ้นแล้วนะคะให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่างนางสวาหะนะคะต้นละหกสิบนะคะนางสวาหะเขาเป็นไม้กัดสีนะคะสีจะออกกัดออกม่วงอมชมพูนะคะต้นละหกสิบบาทค่ะอันนี้จะเป็นไก่รัศมีนะคะสีแจ่มสวยมากแล้วอันนี้เป็นไก่ที่ฟอร์มไม่สูงนะคะใบจะดกให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะไก่รัศมีอันนี้มีเป็นไม้จำนวนน้อยนะคะ นี่จะเป็นสีเลิกงามนะคะด่างสวยแล้วเขาก็จะกัดแดงนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้ด่างแต่เด็กค่ะให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสีเลิกงามนี่ค่ะอันนี้ร่ำรวยนะคะร่ำรวยต้นแม่เขานะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะร่ำรวยนะคะแล้วก็ข้างๆร่ำรวยจะเป็นอ๋ออันนี้กันหาชาลีนะคะตอนนี้ก็มีต้นลูกแบ่งนะคะใครสนใจไม้เก่านะคะไม้ชนิดนี้กันหาชาลีจะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะเวลากัดเต็มก็จะออกสีส้มๆแดงๆนะคะตอนเด็กๆจะออกประมาณสีน้ำตาลหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่มงคลนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่มงคลค่ะเขาจะกัดหน้ามาแล้วนะคะอันนี้เขื่อนป่าสักนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะเขื่อนป่าสักเขาจะเป็นสีแดงนะคะอันนี้พญาขอมนะคะใครรับต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะไซส์หนึ่งร้อยมีแบ่งหนึ่งต้นนะคะอันนี้จะเป็นขุนสุภานะคะขุนสุภาใครรับนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลายสวยเลยนะคะมณีเมธานะคะตอนโตสวยมากนะคะหรือว่าท่านใดจะรับเป็นไซส์หกนิ้วแบบนี้ก็มีแบ่งด้วยนะคะจะอยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับมณีเมธา อันนี้แอบเห็นว่ามีหน่อมาด้วยนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะสีสวยเผื่ออยากได้ต้นที่กัดสีมาแล้วก็จะมีไซส์นี้แบ่งอีกไซส์หนึ่งนะคะอันนี้เดือนกรกฎาคมนะคะตับเดือนค่ะ สีแดงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเดือนกรกฎาคมค่ะนี่เป็นใบหอกนะคะใบหอกสีออกชมพูเข้มนะคะขอบเขียว นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสีสวยมากนะคะสีเขาแบบเป็นสีโทนเข้มๆแจ่มๆเลยนี่เป็นเทพดารุณีนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะสีสวยสีแปลกค่ะนี้ชื่อเทพดารุณีนะคะ นี่จะเป็นบดินเดชานะคะสีจะออกส้มๆนะคะอมเหลืองนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ใช่ไม้เหลืองนะคะอันนี้บดินเดชาให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะมนชาละวันนะคะมนชาละวัน นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับมนชาละวันก็เป็นไม้โทนเข้มๆหน่อยนะคะอันนี้อาทิตย์อุทัยนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้เวลาโตใบใหญ่นะคะกัดสีแล้วค่ะอันนี้ อาทิตย์อุทัยอันนี้เท้าโกไสนะคะกัดลายสวยมากนะคะเท้าโกไส อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะแต่ไซส์ที่ทรงนี้เลยนะคะกัดมาแล้วค่ะสวยมากเท้าโกไสนะคะไม้เก่าอันนี้จะเป็นซวงอีสานนะคะซวงอีสานนี่ค่ะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะซวงอีสานนี่ค่ะอันนี้คือโฉมปานนะคะโฉมปานให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเป็นฟอร์มต้นคู่นะคะนี่คุ้มมากนะคะอ่าหกสิบบาทได้สองต้นเลยนะคะโฉมปานเป็นไม้เก่านะคะอันนี้อันนี้จะเป็นแตงโมนะคะแตงโมต้นละแปดสิบนะคะสำหรับแตงโมเนี่ยแดงเขาจะกัดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะนินไอยรานะคะไม้โทนเข้มค่ะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับนินไอยราเวลาโตใบใหญ่นะคะ อันนี้ทองพันช่างนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะกัดลายมาแล้วด้วยค่ะทองพันช่างเป็นไม้เก่านะคะนี่ค่ะลายจะออกส้มๆมาแบบนี้บนพื้นเขียวอ่อนนะคะทองพันช่างนี่ค่ะอันนี้ก็ไก่นะคะไก่แก้วมาลัยทองนะคะไก่แก้วมาลัยทองเขาเป็นไม้ใบไทยนะคะกัดสีออกมาแบบนี้นะคะเริ่มกัดมาเรื่อยๆค่ะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับไก่แก้วมาลัยทองเวลาโตใบก็จะกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็กัดสีออกส้มๆแดงๆนะคะกัดหน้าใบแจ่มมากอันนี้จะเป็นซับรุ่งโรจน์นะคะซับรุ่งโรจน์ป้ายสวยค่ะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะซับรุ่งโรจน์เป็นไม้ใหม่นะคะใบออกยาวๆค่ะอันนี้ลิ้นมังกรไฟนะคะลิ้นมังกรไฟไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะลิ้นมังกรไฟนะคะ นี่ค่ะกัดสีแต่เด็กเลยสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะอุ้ยอันนี้ก็สวยค่ะจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สามนะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะหนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยพี่ๆสามารถแวะเข้ามารับชมนะคะบอนสีไปเพลินๆก่อนได้นะคะก็จะมีต้นแม่มาให้ชมด้วยแล้วก็ต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะสวนก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะไกลๆส่งได้หมดเลยโอเคเดี๋ยววันนี้หนูขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ